สวัสดีครับเพื่อนช่อง DDT Channel นะครับ วันนี้ผมจะพา ไปเก็บ หญ้าหางกระรอกหรือ สาหร่ายหางกระรอกนะครับ เอามาให้กุ้งกิน เอามาใส่บ่อกุ้งนะครับ อ่างกุ้ง เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ ทางเข้าไป ที่ทำการอบต.อำเภอหนองไผ่นะฮะ อากาศดีครับ บ้านนอกบ้านนอก ก็มีทุ่งนา มี ไร่อ้อย นี่คือที่ทำการขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ ผมจะไปเก็บ ในทุ่งนา ผมเคยมาเก็บแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้ำมันแห้งหรือยังฮะ ข้างๆก็เป็นไร่มันสำปะหลัง นี่ครับถึงแล้ว ใช่ตรงนี้ฮะตรงนี้ ดูทุ่งนาสวยครับ โอ้นี่ มายาลาบ วันนั้นเจอก็เยอะอยู่แต่วันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูก่อน นี่ครับ มีเทาด้วย นี่ฮะหญ้าหางกระไอสไลด์หางกระรอก เอ้ามีแต่ใบ เทาก็เยอะครับนี่เทา เทาก็เยอะ แต่ผม ไม่เก็บ ผมขี้เกียจไปล้างแล้วไปทำ ลูกกุ้งมันชอบไต่ ขึ้นมาที่เวลาเอาใส่อ่างแล้วมันจะไต่ขึ้นมาเหมือนมันกินนะครับก็เลย หาไปใส่อีก นี่มีอีกนี่ อยากได้ต้นอันนี้ นี่ครับต้นอันนี้ มันเกิดในน้ำ เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ แต่เอาไปก่อน เนี่ย เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน เต็มมือ ตามทุ่งนามันมีครับเราไม่ต้องซื้อ คือมัน ถ้าทุ่งนามันสะอาดน้ำมันสะอาดมันจะ ขึ้นเองครับ โอ้เต็มเลย เนี่ยฮะต้น ที่ผมอยากได้คือมันไปอยู่ใต้น้ำแล้วมันสวย เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้นะครับ ใบมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยใบมันจะเป็นแบบเนี้ย พอไปอยู่ใต้น้ำมันเกิดอยู่ใต้น้ำนะครับ มันจะอยู่ใต้น้ำมันไม่ตาย แล้วมันสวยดี เนี่ยครับใบต้นนี้สวย เวลาไปใส่อ่างแล้วมันอยู่ใต้น้ำแล้วดูสิดูสวยดี โหเยอะเลยตรงนี้ เยอะเลยครับ โอ้โห ดูฮะที่เป็นดอกๆดูเป็นดอกๆนะครับ เต็มไปหมดเลย เราไม่ต้องซื้อครับ โอ้โห ได้อย่างเยอะไอ้นี่อีกครับ นี่ครับทุ่งนา ธรรมชาติล้วนๆ สวยไหมครับ นี่วิวบ้านผม อำเภอหนองไผ่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ พามาดูการเก็บ หญ้าหางกระรอก หรือสาหร่ายหางกระรอกนะครับ เอาไปให้กุ้งที่ผมทดลองเลี้ยงอยู่นะครับ กุ้งก้ามแดง เพื่อนๆที่มีความคิดเห็น หรืออยากแสดงความคิดเห็น ก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็อย่าฝาก กดติดตาม ที่ใต้คลิปนี้ได้นะเอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมคงต้องจบแค่นี้นะครับ พามาดูการเก็บ สาหร่ายหางกระรอก แล้วก็ดูธรรมชาติรอบๆนะครับ